ที่แล้วเปิดรีดเจอเชอรี่ด้วย
เออเห็นบอกว่าเปิดรีดเจอเชอรี่ด้วยนะ ฮูดอะ รหัส ซี เอฟ ก้อนใหม่ พี หนึ่งแปด นะคะ รหัส ซี เอฟ ก้อนใหม่ พี หนึ่งแปด ค่ะ รหัส ซี เอฟ ก้อนใหม่ พี หนึ่งแปด ใครอยากได้ลูกรีวิวลูกนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะพี่นะ ไม่ยังไม่ได้ใส่รหัส ซี เอฟ ให้แต่เดี๋ยวจะให้พี่แคปหน้าจอนะคะแล้วก็ แชทมา พี่ออยหลบหน่อยเลย มันต้องใช้แรงในการดึงไว้
ดึงอันนี้ต้องดึงทีละเส้น
มาค่ะพี่พร้อมนะสเวตเตอร์ hood ค่ะมีทั้งคอกลมแล้วก็แบบ zipper นะคะป้าย พี เค ใครอยากรับก้อนใหม่ P พี หนึ่งแปด เท่ากับจำนวนก้อนใหม่นะ hood เป็นอีกหนึ่งรายการที่ เปิดแล้วชอบเหมือนกัน
ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งเก้าป้ายพีเกต โอ้สีสันเลย
เหมือน มัน
วางไว้ฝั่งนู้นเนี่ย
มัน มันค่อนข้างใหม่ค่อนข้างใหม่แล้วก็ตัวใหญ่
อืม ใหม่เลย
เออลูกค้าเปิดรีดบ่อยมากพี่อันเนี้ยแล้วลูกค้าพม่าน่ะที่อยู่แถวแม่สอดอ่ะที่แบบเขาข้ามมารับของเองอ่ะเขาก็ให้เรารีดนะ
อืม สวยเลย
คือเหมือนแบบพอของไปถึงเขาเขาก็ขึ้นขายเลยพี่เนี่ยเขาสั่งประจำเลยพี่แปดเก้าทีกับศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งเก้าอ่ะ
เรารู้แล้วนะ
ลูกค้าชอบตรงที่ว่าของโอ้หยิบมาก็ฟิลล่าแล้ว
ตัวเล็กกินละ
เออ คือ พี เค เขาจะไม่แยกงานซิป นะพี่จะได้งานซิปรวมกัน zipper อ่ะ เนี่ย นี่ป้ายแท้นะ
ฟินฟิน
และที่สำคัญก็คือใหม่มากค่ะพี่ใหม่มากนะใครจะรับก้อนนี้พิมพ์ได้เลยนะคะวันนี้ยังไม่ได้ใส่รหัส ที เอฟ พี่พิมพ์รับรีวิวได้เลยนะเดี๋ยวหนูให้พี่แคปหน้าจอแล้วเดี๋ยวหนูส่งยอดไปในแชทให้ ใครจะรับก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลย
ใหม่จัง
ใหม่จริงๆใหม่จริงๆไม่งั้น
สะอาดด้วยอ่ะ
อะไรเนาะ
ลูกค้าทางแม่สอดไม่สั่งประจำ
นางนางฟ้า
แล้วพี่นี้ด้วยที่ขายในห้างอ่ะที่ขายในห้างอ่ะเออใช่แกสั่งบ่อยมากเลย
สวยมากเลยอะ
นางฟ้า
ใหม่มากโอ้โห
สีขาวก็คือบางปกติสีขาวจะมีคราบ
ซิปด้วย
จะมีคราบเหลืองคราบจุดใช่ไหมอันนี้ไม่มีเลย
เหลืองเลือดบ้างนะ ใช่ไม่ไม่เห็นอ่ะ
ไม่มีเลยนี่เป็นซิปหน้าด้วยนะใหม่ยันข้างในอ่ะเอาดิ ใหม่ยันข้างในเลยก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับรีวิวได้ค่ะ ใครจะรับพิมพ์รับรีวิวได้
ขาวบ้างต้องจับดีๆ
โอ้สุพรีม แบรนด์เขาแบบ หยิบมาแบบว่าดูดิแบรนด์
สุพรีม
แบรนด์มาเรียงมาเลยอ่ะพี่ เฮ้ยตัวนี้อะไร ตัวนี้ข้ออะไรวะ
ใบดังด้วย
Made in South Korea ไงโอ้
ตัวนี้ประมาณสองพัน
โหสวยอ่ะใครจะรับก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้นะคะเดี๋ยวหนูจะให้พี่แคปหน้าจอ Made in South Korea
ตัวนี้เป็นงานงานงานปักนะลูกค้า ป้ายดังนะเนี่ยลูกค้าป้ายเขาเล่นกันเลยป้ายเนี้ย
คืองานผลิตที่ที่กรุงโซลอ่ะโซลเกาหลีอ่ะ
นี่ ป้ายดังเลย
เออ
งานปักด้วย
โซลอ่ะ เนี่ยเป็นไงป้ายเขาเล่นกันอ่ะ โซลอ่ะ ตัวนี้แบบ ดูเขาปักซะก่อนอ่ะเอา detail ด้านข้างไปก่อน นี่อ่ะ detail ตรงแขนค่ะพี่เออนี่นะ ดูความปักเขานะและผ้าสะอาดมากเออ ผ้าสะอาดมาก เนี่ย สิบหน้างานครอปพี่ผ้าใหม่มากเลยอ่ะ โอ้โห ใหม่มากค่ะ ตอรี่อะไรวะ มิกกี้เมาส์นะสิบหน้าด้วยนะ นี่ มิกกี้เมาส์ โอ้จี๊บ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 จัดเต็มแล้วพี่ก้อนเดียวได้ทั้งได้ทั้งซิปหน้าแล้วก็ได้ทั้งแบบสวมก้อนเดียว
แบรนด์มาเลย สวม
ไม่ต้องไปไปซื้อสองสามก้อนเพิ่ม ของ พี เค เขาไม่ได้แยกนะเขาจะรวมทั้งซิปแล้วก็แบบสวมไปเลย อันนี้ก็น่าจะใช่นะ เนี่ยงานเกาหลีเนี่ยเนี่ยกระเป๋า
ตัวใหญ่หนาเลย
อืม กระเป๋าหน้าเนี่ยเนี่ยยี่ห้อนี้ก็ใช่เนี่ย ตัวใหญ่มากอ่ะกระเป๋าหน้า โอ้ยอะไรอ่ะ
ฟินล่า
ยี่ห้ออะไรวะ ยี่ห้ออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวติด
ปักด้วย
โอ้งานฝากไว้พี่ดำติดหน่อย นี่ก็ฟิลล่านะโอ้ แบรนด์กีฬาแบบว่า ฉ่ำมาก นี่ โอ้ งานปักงานแบรนด์มาเต็มมากพี่ดู
ช่วงนี้หนาวแล้ว
นี่ฟิลล่า
ฟินละ
สเวตเตอร์ใครอยากตุนอ่ะแนะนำตุนช่วงนี้เพราะว่างานช่วงนี้มันได้งานสวย Abercrombie ได้งานค่อนข้างสวย ช่วงเนี้ย มาตุนช่วงหนาวนะพี่ นานๆตู้เข้าไม่ว่านะ เผลอๆราคาขึ้นอีก ตัว Abercrombie สายเชือกข้างหน้าอะไรทุกอย่างก็คือแบบอยู่ครบเลยอ่ะ และนี่เป็นงานปักนะคะ นะสีสดมากเลยเขาวางเรียงมาอยู่นะพี่ออยอะไปเรื่องของเขา เออ
สีเหลือง
เขาวางเรียงเรียงมาอยู่นะหัวเขาไปฝั่งนี้นะ พี่ออยไปเรื่องของเขา อันนี้อะไรอ่ะตัว เอ็ม อ่ะตัว เอ็ม อ่ะ ตัว เอ็ม ยังสวยเลยตัว เอ็ม
เดี๋ยวเขาขายกัน TikTok ตัว M ตัว P ตัวอะไรตัว N
อันนี้เหรอเนี่ยเหรอ
มันมีหลายหลายตัวอยู่
มีหลายอักขระ
เออ อันนี้เคสวิตนะโอ้สดมากเลยอ่ะ สดมากเลย เคสวิต ใหม่เกิน
แค่ปอก อันนี้จะเป็นคอกลม
ตัวใหญ่มากอ่ะดูดิ นี่เป็นงานครอปก็น่ารักอะพี่ดูดิ โอ้ยเบาแล้วอ่ะนางเบาแล้วอ่ะเปิดประตูหน่อยดิพี่ออยสควิดเกมไหมเนี่ย มีสี่อัน นางเบาละ โห
หยุดแล้ว
เดี๋ยวนะ ตกทีหนึ่งน้ำท่วมเลย
อืมสวย ทูโทน
อันนี้มันไม่รู้ยี่ห้ออะไร คนที่เล่นก็บอกด้วยนะคะพี่ อันนี้โอ้ตัวใหญ่ๆมากเลยอ่ะ ผ้าแบบโคตรหนาเลยอ่ะ Made in Korea
เรียบเรียบตัวใหญ่เนี่ยเขาก็ใส่กันนะ
เนี่ย Made in Korea
ไม่มีกระเป๋าหน้าเนี่ยยิ่งเล่นกันเลย
เนี่ย เนี่ยกระเป๋าหน้าเลย
อืม
ผ้าอย่างสวยเลยคือผ้ามันไม่ขุยไม่เก่าไม่ช้ำเลยอ่ะผ้ามันดีมาก แฮงค์ชีน เอามาอีกแล้วเหรออะไรวะ
นี่
น่าจะไม่มีลม
มาแล้ว
ที่ลมแรง
โอ้ย
ว้าว
ตัวนี้ก็
ก้อนนี้ใครอยากรับพิมพ์รับรีวิวได้พี่
สีสดมาก
ใครอยากรับก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้
ใบอยู่นะลูกค้าใบอยู่ครบ
อ่าเดี๋ยวหนูให้แคป
โอไอ
หอม ขนาดพี่ใส่แมสอยู่พี่ยังรู้เลยว่าผ้าหอม
นี่สวยมากเลยตัวนี้
เออ คือรู้เลยว่าผ้าหอมผ้าใหม่จริงไนกี้นะคะ
ผ้าหนาเต็มเลยโอ้ย
น้องเสือ
นี่ต่อด้วยเอาไปเก็บ
โอซิปเขาแบบใช้ได้หมดทุกตัวเลยนะดีมากเลย เช็ครายละเอียดงานได้ดีมากเลยพี่เดี๋ยวดิ โอ้สวยว่ะ
ต่อเหรอ
สวยมากเลย นี่
สวยเนาะ
ตรงหัวก็มีนะคะ อันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่ะ
สวยมาก
อืม
ออกสตาร์วอลไป
ครอปก็สวยนะเนี่ย พวกแบบ เอ่อเชือกอะไรอย่างเงี้ยพี่อยู่ครบหมดเลยค่ะ นี่งานครอปอย่างเงี้ย Star Wars พี่ดำอ่ะโอ้ป้าย Star Wars ด้วยพี่ตัวนี้ ป้ายก็ใช่ค่ะ พี่ดำ งานน้องบุคคลนะ มันได้เรื่องสภาพเนาะงาน พี เค เนาะ
อืม
ได้ได้
สภาพสวย
เขา
สภาพจริง
ทำงานคัดแยกดีมาก
อืมได้สภาพเลยอะ ได้แบบ ได้ความใหม่ ดูดู crop ดิ ดู crop ดิอย่างสวยเลยดูดิ
ยูนิโค
กี่รอบแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงไลฟ์สดอยู่
โอ้
ไม่เข้ากัน
ได้สภาพจริงนะ เกสนะคะ นี่ตัวเล็กไปนิดนึง เหมือนแบบไอ้นี่เลย A I O U อะไรเงี้ย นี่เป็น ซิปซิปหน้าแล้วก็กระเป๋าหน้าด้วยตัวนี้ ใหญ่ได้ใจมากเลย โอ้
ใหญ่หนาด้วย
อืมผ้าหนาตัวใหญ่ การคัดแยกค่อนข้างดีพี่ความสะอาดนะ ความสะอาด
New Balance
แบรนด์น้องเกานะ
ซานะ
สละ
ไม่มาป้าดีจังเขา
โอ้ตัวนี้สวยอะสกูปี้อะ
อันนี้
ใช่ไหม
โอ้สวย
โอ้ ป้ายใช่ด้วยตัวนี้
ไม่ชื่น
ผ้าดีมากเลย
อืม
พี่ สวยเวอร์ สกรีนเต็มแน่นไม่มีแตกแล้วก็ป้ายใช่ด้วยนะคะ ป้ายเดิมด้วย ตัวนี้ก็ดิสค่ะโคตรสวย โอ้ยแถบแขนมาครบจ้าแม่ สะอาดเวอร์วังมากเลยแม่ดูดิ
เออทำไมมันหอมหอม
หอม
โอ้หอมไหม พี่ใส่แมสพี่ยังรู้เลยว่าเฮ้ยผ้าหอมว่ะ ตรงแขนก็สวยอ่ะนะตรงแขนก็สวย เฮ้ยดำ โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ปลาดิ
Discovery
อืม หอมมากเลย Under Label โอ้ตัวนี้ เอ็น บี เอ สียังสวยเลย ใหม่มากค่ะ
ฮ่า อย่างกระซักมาแล้ว
Chicago Blue จริง
ยาแบบ
เออ ตัวหนาๆตัวหนาๆตัวใหญ่ๆอ่ะโอ้ตัวนี้ก็น่าจะใช่เอ่องานแบรนด์เก่าอ่ะ นี่ พี่ดำให้ดูหน่อย
เร็ว
เน้นความใหม่จริงๆเลยพี่ เน้นความใหม่ เน้นสะอาด งานเกาดีมากเลยพี่
New Balance
มีทั้งสวมแล้วก็ซิปนะรวมกัน มีทั้งสวมแล้วก็ซิปรวมกัน เนี่ย ซิปหน้า แล้วก็แบบสวม รวมกัน Uniqlo ค่ะ โคตรสะอาดเลยอะพี่ สะอาดมากเลยอะ เออมาแล้ว อ้าวใครอยากรับก้อนนี้พิมพ์มาเลยพี่รับรีวิว
เป็นเก่า
ตัวใหญ่ผ้าสวยผ้าสะอาดค่ะ ใครอยากรับก้อนนี้พิมพ์มาเลยพี่รับรีวิว
มาอยู่ครบ
นี่ตัวนี้ก็ใช่นะจ๊ะแบรนด์เก่าอีกแล้วเธอแต่ละตัวอุ้ยทำราคาได้อ่ะ นี่ โคตรสะอาดเลยพี่ดำจัดไปอีกหนึ่ง ดอกจ้ะ แบรนด์เก่าฉ่ำมากจ้ะ
ดู
เออ โอ้โห ไม่จบจ้ะ สวยจริง อืม นี่เป็นงานซิปหน้านะคะป้ายนี้ แบรนด์ดีแบรนด์ดังเยอะมาก พี่ชอบผ้าเขานะ
ไม่โดนตัด
ผ้าเขาแบบว่า มันไม่เปื้อนเลย
เออแม่มดงานป้ายหายน่าจะเป็นแบรนด์
อันนี้อันนี้ป้ายมันถูกตัดไปอ่ะ แม่มดอ่ะ โหตัวใหญ่มาก อืม
ชอบเป็นงานมาคัดดีนะขนาดผ้าขาวยังไม่เห็นคราบ
ยังไม่เออไม่มีจุดแบบว่าจุดด่างๆเลยนะ โอ้โห อันนี้มาอีกแล้วพี่ดำโอ้โหตายแล้วงานดีมากเลย
อโปโลไปก่อนคนขี่ม้า
สวยมาก นี่มาอีกแล้วจ้า อุ้ยหนึ่งพันเจ็ดมาอีกแล้ว แม่ฉ่ำมากค่ะ นี่ ฟู้ดนี่เราเปิดยังวะเปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วแต่ไม่ได้เปิดบ่อยแล้วแหละ
เปิดแล้วแต่
นานแล้ว
เออยังไม่ได้ถ่ายรูปมั้ง
ถ่ายเดี๋ยว
ถ่ายแล้วเหรอ จำถ่ายแล้วใช่ไหม ผ้าสะอาด
นาซา
แบบ แบบสะอาดมาก แบบสะอาดมาก พี่คือมันหาร่องรอยของแบบ งานเปื้อนอ่ะ
พวกตำหนินิดๆหน่อยๆหรือว่ารอย่กัดเล็กๆยังไม่มี
โอ้ตำหนิอะไรเงี้ยใช โอ้พี่อันนี้ไนกี้นะป้ายเต็มนะคะ
ไนกี้
จัด
เขาเช็คงานได้ดีมากเลยอ่ะ แบบนี่ Uniqlo นะเชือกอะไรต่างๆก็คือแบบครบหมดเลยพี่ โอ้ดาร์ตัวนี้สวยปะโอ้ยดาร์ตัวนี้สวย
บาเยิร์น
ใช่ไหมโคเหรอ
บาเยิร์นมิวนิก อาดิดาสบาเยิร์น
แฮงสทีน เป็นซิปหน้า พุทซิปพุทซิป สวยจริงเหรอ ดูเลย แทบจะไม่ต้องซักเลยนะ
รีดขายเลย
เออ วันนี้เอ็ดวินนะ อันนี้หมวกเขาอยู่ด้านใน เอ็ดวิน ซิปหน้า อ่ะพี่ดำต่อ สวยเลยเป็นไงล่ะ
มีดาร์ตอีกด้วย
ไอ้ดัต แป๊บหนึ่งนะคะยังไม่จบยังไม่จบอยากให้พี่เห็น อยากให้พี่เห็น พี เค ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งเก้านะ
จอร์แดน
ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งเก้า
นี่ ป้ายนี้เลย
กลับด้านพี่ดำ
พี เค ศูนย์แปดศูนย์เก้า
เออ อ่าพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนนะคะทักสอบถามน้องแอดมินได้เลยนะในช่องแชทนะคะทำไมกระสอบมันไม่เหลืองอะพี่ดำเออเนี่ยมันเหลืองแล้วเอาใหม่เอาใหม่ยกใหม่ยกใหม่ เออสีเหลืองนะพี่กระสอบสีเหลืองนะก้อนสีเหลืองป้าย พี เค Made in Korea อ่ะเดี๋ยวไลฟ์นี้หนูขอปิดไปก่อนเจอ